ทำอะไรอ่ะ กำลังดูบัญชีการเงินน่ะว่าควรจะใช้เงินเท่าไหร่ดี
ถ้าเราจะซื้อของขวัญวาเลนไทน์ให้แฟนเนี่ยควรตั้งงบไว้กี่พันดีครับถ้ารักมากๆเนี่ย ต้องตั้งเป็นแสนเลยหรือเปล่า
โอ้โห เวอร์ไปปะฮะเป็นแค่นักเรียนนี่จะซื้อของแพงๆไปทำไม คุณค่าของของขวัญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ราคานะคะมันอยู่ที่ความตั้งใจ
แหม อย่างนี้มารีน่าก็ให้ใจกับป่าภัยก็พอสินะ
แล้วน้องสีน้ำอ่ะมีคนที่จะซื้อของขวัญให้หรือยังคะ
ยังไม่มีค่ะแต่ว่าจะซื้อให้เพื่อนเฉยๆ
แล้ว พี่ปรับภัยไปไหนครับช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นเลย
ไปทำธุระ
ธุระแบบนั้นน่ะเหรอ
ปะภัย นี่ จะรีบไปไหนเนี่ยเรายังไม่ได้คุยกันเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะ
เดี๋ยวไว้ค่อยคุยพรุ่งนี้ได้ไหมอ่ะวันนี้ฉันรีบ
รีบไปไหน
ไปทำธุระ
ธุระอะไร
ธุระกับที่บ้าน
ธุระอะไรยังบอกไม่ได้เลยเหรอนี่มีอะไรปะเนี่ยฮะ
มันไม่มีอะไรสำคัญหรอก
แต่มันก็คงสำคัญกว่าฉันบ้าล่ะ
มารีน่าเธอ อย่างง้องแงงได้ไหมอ่ะ
โอ๊ย นี่ฉันไม่มีสิทธิ์รู้เรื่องนายเลยเหรอ
มีอะไรกันเหรอป้าภัย
ไม่มีอะไรหรอกเว้ยฉันไปละ เจอกัน
มารีน่า ใน9คนนี้เธอเลือกใครทำรายงานเหรอ ฉันจะได้เลือกคนอื่นอ่ะ
อ๋อ ฉันเลือกดร.วัชระมงคลเบญจธนฉัตรอ่ะเป็นเจ้าของบริษัทบาร์รูมดีไซน์
แล้วเขาเกี่ยวยังไงเหรอคะพี่มารีน่า
คือบริษัทของด็อกเตอร์เนี่ยเขาเกือบจะล้มละลายเพราะว่าพิษเศรษฐกิจ เพราะว่าเขาไปพึ่งพาเงินทุนแล้วก็เทคโนโลยีของต่างประเทศมากเกินไปอ่ะ แต่พอเขาทราบเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะเขาก็ปรับนำวิธีนี้เข้ามาใช้กับบริษัทของเขาก็เลยทำให้อยู่รอดได้
ความจริงแล้วอ่ะผมเคยเจอเขาในงานเลี้ยงของคุณพ่อ เขารวยมากเลยนะ
แล้วคนรวยจะใช้คำว่าพอเพียงได้เหรอครับพี่มารีน่า ใช่แบบรวยแต่ทำตัวจนไปทำไร่ทำสวนแต่ขับรถราคาเป็น10 ล้านหรือเปล่าครับ
ด็อกเตอร์เนี่ยเขาเคยให้สัมภาษณ์นะว่าความพอเพียงเนี่ยไม่ใช่การประหยัดหรือว่าถดถอยแต่ว่าเป็นการพัฒนาที่สมดุล
ยังไง อ่ะ
ก็ การรอบคอบอย่าทำอะไรเกินตัวให้พัฒนาจากภายในแล้วก็อย่าทำอะไรเกินตัวแล้วก็ให้ก้าวทีละก้าวอย่างยั่งยืนอ่ะ
ง่ายๆเลยก็คือว่าพอเพียงก็รวยได้ รวยอย่างมั่นคง ช้าแต่ชัวร์
ใช่ เดี๋ยวฉันกับป่าภัยจะไปสัมภาษณ์เขาอ่ะมีใครอยากไปด้วยกันไหมเผื่อว่ามีคำถามอะไรนะจะได้ถามเขาเลยไง
เอาดิไปด้วยไปด้วย
เนอะ ป่าภัยโทรไปนัดเขาหรือยังฮะ ป่าภัย นี่ โทรไปนัดสัมภาษณ์ด็อกเตอร์เขาหรือยัง
อ๋อ ด็อกเตอร์ยัง
ทำอะไรอยู่อะเฮ้ยด็อกเตอร์เขาไม่ได้มีเวลาว่างทั้งวันนะถ้าเกิดมันใกล้ถึงเวลาส่งงานแล้วเขาไม่ว่างขึ้นมาจะทำไง
เอางี้งั้นเดี๋ยวเธอโทรไปนัดเลยเดี๋ยววันนี้ฉันขอตัวก่อน
จะไปไหน
ต้องไปธุระ
ไปธุระอะไรกัน
ไปละ เจอกัน
อะไรเนี่ย เฮ้ย เอ้า อะไรอ่ะพักนี้นี่หลายรอบแล้วนะจะไปไหนก็ไม่ยอมบอกเลย แล้วกินข้าวกลางวันแค่นี้ไม่ยอมกินด้วยกันเลย
อย่างนี้น่าสงสัยนะเนี่ย มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ผมรู้นะครับว่าพี่ปราบภัยไปไหน
เฮ้ย 45,000 เป๊ะ ไม่ขาดไม่เกิน เอาไปตัวเล็ก
อ้าวไหนพี่บอก50,000
มันก็ต้องมีค่าในหน้ากันหน่อยดิวะ ฉันสองคนเนี่ยอุตส่าห์เสี่ยงหายืมมาให้แกเลยนะเว้ย อย่าลืมคืนด้วย ดอกเบี้ย 25% จ่ายทุกเดือน
โอ้โหเฮ้ยทำไมดอกเบี้ยแพงยังวะ
จะเอาไม่เอา
เอาดิ
ไม่เอาก็แล้วแต่
เฮ้ย ซองอะไรอ่ะ
มันยืมเงินพี่
เท่าไหร่อ่ะ
50,000
ฮะ 50,000 เอาเงินขนาดนั้นไปทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยว เรื่องนี้เคลียร์กันเอาไว้โชลุกตามมา
โชจะไม่อยู่
คือพอดีที่บ้านฉันต้องใช้ตังค์อ่ะ ฉันเลยมาขอยืมก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปทำงานพิเศษใช้เอา
แล้วทำไมไม่บอกฉันอ่ะให้ฉันช่วยก็ได้
ไม่เป็นไรหรอกฉันจัดการได้
จัดการได้ ด้วยวิธีนี้เหรอ นี่ทำรายงานเรื่องความพอเพียงด้วยกันน่ะทำไมถึงไม่เอามาใช้บ้างฮะ ดร.วัชรมงคลเขาก็บอกแล้วนี่ว่าการที่เราทำอะไรเกินตัวมันไม่โอเค
แต่มัวแต่รอบคอบมันจะไม่ทันการนะสิ พอเพียงอ่ะมันเอาไว้ใช้สำหรับคนที่เขามีอยู่แล้วแต่คนที่เขาไม่มีดิเขาจะเอาอะไรมาพออ่ะ คำพูดสวยๆอย่างเดียวมันกินไม่ได้หรอกนะ
แล้ว นายต้องทำอะไรบ้างอ่ะเพื่อมาใช้หนี้เนี่ย
ก็ ไปส่งของตอนเช้าแล้วตอนเย็นก็ไปเสิร์ฟอาหารน่ะ แล้ววันเสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปสอนมวยเด็ก
หมดนี้พี่ทำไหวอะครับ
ฉันก็ทำในสิ่งที่ฉันต้องทำ
งั้นก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะ ส่วนเรื่องรายงานเดี๋ยวฉันช่วยเอง
โอเค ขอบคุณที่เข้าใจนะ ฉันขอเวลาแค่เดือนเดียว แล้วเดี๋ยวฉันจะตอบแทนเธอเอง ไปแล้วนะ
อืม